อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับไอ้เชิญครับผมเชิญนั่งก่อนนะครับ
สวัสดีครับผู้จัดการครับ
นั่งก่อนครับพี่โอ้ยพี่หนวดครับเชิญครับเชิญนั่งก่อนขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่ามาหากันนะครับผมพอดีทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการหลวงพี่เดกลับคืนมาครับ
<laughs> เรื่องนั้นผมเข้าใจดีนะครับเราเจรจากันได้นะครับแต่ว่า
สู้ทุกราคาครับผม
มันต้องอย่างนี้สิครับ
หลวงพี่เดก็เปรียบเสมือนพระคู่กับสโมสรของเฮาต้องการโตขึ้นครับผม <laughs> ขอเสนอที่8ล้านปอนด์ได้โปรดพิจารณาครับผม
แต่ตลอดระยะเวลาที่หลวงเดย์อยู่กับพวกเรานี่คือทำให้พวกเราเหนียวแน่นมากนะเซฟแบบจัดๆเลยขอที่9ล้านปอนด์ได้ไหมครับผม
9ล้านปอนด์เหรอครับโอเคไม่มีปัญหาครับจัดไปครับ
ดีลครับผมตกลงดีลครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้จะกลับเลยไหม
คงต้องกลับเลยครับเพราะว่าผมได้ยินกิตติศัพท์ของโค้ชแท็กแล้วว่ามันไม่จบง่ายนะครับ
เดี๋ยวจัดส่งไปที่ห้องเช่นเคย
โอ้ขอบคุณครับ
อ้าวมาแล้วเว้ยเพื่อนเดมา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 เข้ามาเลยผู้จัดการมาเดเพื่อนเข้ามานี่ นั่งก่อนสหายโอ้คิดฮอดเด
ขอขอบคุณแทนไอเดนะคะที่แสดงความสนใจในตัวไอของดิฉันนะคะ
แน่นอนครับหลวงพี่เดกับผมนี่สนิทกันมาตั้งแต่น้อยแล้วนะครับเรียนมาน้ำกันบวชเน้นมาน้ำกันพร้อมมานะครับ
บวชเน้นมามันอย่างว่ากูคือบ่รู้เรื่องยังไม่ได้ใส่วะ
ขอไอเดลงเป็น rotation นะคะ
แน่นอนครับผมก็ต้องให้ลงอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วสำหรับเพื่อนเดนะเดตัวอาจจะจำบ่ได้นะเขาเคยไปเล่นน้ำอยู่สระพ่อใหญ่ว่อน้ำกัน
โคตรแต่ก็มันคนละเดหรือเปล่าคะนี่คือเดแค่อานะคะ
เดเดียวกันนี่ล่ะบวชอยู่วัดป่าไทยทรงธรรมนี่บวชเน้นน้ำกันบ่สิได้สายยาหลวงเดบ่
วึงแปลอ้ายฟังแน่แล้วเว้าถึงหยังว่าโคตร
แล้วว่าไอ้เคยไปบวชเน้นอยู่วัดป่าน้ำเล่าวะสั่น
มันแม่นอยู่บ่กูก็อยู่สเปนนะเคยเป็นนักเล่นแลกเปลี่ยนอยู่ประเทศไทยอยู่บ่วึงจำได้บ่
อันสร้างแม่มันต่อไอ้เว้าเรื่องอันคาโตดีกว่านะข่อยก็เริ่มงงน้ำซุปเจ้าแล้วล่ะโค้ชค่ะขอสัญญา3 ปีให้เดค่ะแล้วก็บ่มีค่าฉีกสัญญาพร้อมค่ะ
ตรงใจเลยครับผมนี่แหละคือสัญญาที่ผมจะมอบให้
ฝากบอกโค้ชเพื่อนว่าคิดฮอดแมนยูแห้งแห้งว่าวึง
ทุกวินาทีไอเดแล้วคิดฮอดแมนยูคักหลายค่ะโค้ชแต๊กค่ะ
นี่ละสหายเดเพื่อนรักเขาเลยต้องเอาโตกลับมา <laughs> ไปฉลองกันดีกว่า
เอาเดี๋ยวจะพึ่งฉลองแม่มันยังไงค่าเหนื่อยเท่าไหร่ล่ะเพื่อน
เอา100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไง
อันโค้ชแต๊กค่ะให้หนูถามอีหลีนะถามว่าเป็นหมู่หลวงพี่เดอีหลีบอกค่ะ
อันเขาก็เว่าแมนไปสละอายุมันสำคัญซื่อๆเกิดปีเดียวกัน
กูก็ว่าอยู่มันมาเป็นหมู่กูแม่มันได้ยังไงใส่ไปแถมเกิดปีเดียวกันซื้อตัวเนี่ยวัดดีเอ้ย
อ้าวไอเดมาฮอดแล้วบ่อ้ายเอาไปหาอันหมู่เจ้าก่อนไปโค้ชแต๊กแล้วถ่ายอยู่นะพวกนะพวกนะ
กูก็อยู่สเปนไม่ได้ไปบวชอยู่ไทย
shake hand กันเพื่อน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคุยกันแล้วเลยเฮาเดี๋ยว
เอาไปใส่หรอ แม่งเอ้ยคือหนักเด้อ
อ้าวหนูลืมปรับให้ไอ้เอาไหมบ่
ไม่แม่งเอ้ยสัวสิมาปรับว่าเป็นหยังดอก <laughs> เกือบตายกู
เดเพื่อนอย่าให้เสียกับที่เขาตั้งใจไว้เด้อ
ตั้งใจไว้วางไหนวะ
เซฟเหนียวเหนียวนะตามฉายามึงอะนะเพื่อน
ฉายาวางไหนวะ
มีเดไว้ไม่แพ้ไง
โอ้ได้เลยครับโค้ชครับผม